โรงพยาบาลบุรีรัมย์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับตติยภูมิ และพัฒนาบริการเป็น P+ ขนาด 900 เตียง มีผู้ป่วยใน 950 ถึง 1,050 คนต่อวัน ผู้ป่วยนอก 2,500 ถึง 3,000 คนต่อวัน เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ศูนย์รับส่งต่อ มีแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา มีหน้าที่ดูแลรักษา ส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพ ในปี 2566 ถึง 2570 มีความมุ่งมั่นสู่วิสัยทัศน์ การเป็นโรงพยาบาลศูนย์ชั้นเลิศด้านบริการทางการแพทย์ และเวชศาสตร์การกีฬาในระดับประเทศ ผลการดำเนินงานพัฒนาภายใต้พันธกิจ 3 ประการ มีดังนี้ พันธกิจที่ 1 ให้บริการสุขภาพในระดับตติยภูมิขั้นสูง อย่างมีมาตรฐานขั้นก้าวหน้า หลากหลาย ทันสมัย สะดวกรวดเร็ว ครบวงจร ด้านอุบัติเหตุและฉุกเฉิน มีทีมแพทย์ดูแลรักษาตลอด 24 ชั่วโมง มีศูนย์รับส่งต่อผ่านระบบ telemed มีระบบ Fast Track ผู้ป่วย stroke STEMI Trauma เพื่อการรักษาอย่างรวดเร็ว ด้านการผ่าตัด มีห้องผ่าตัด 33 ห้อง พร้อมศัลยแพทย์ครบทุกสาขา และทีมวิสัญญี ด้านโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก เปิดให้บริการหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 48 เตียง มีทีมอายุรแพทย์และศัลยแพทย์ระบบประสาทดูแลร่วมกัน ด้านโรคหัวใจ มีอายุรแพทย์และศัลยแพทย์โรคหัวใจ พร้อมเครื่องมือในการวินิจฉัยที่ทันสมัย เปิดบริการศูนย์สวนหัวใจ มีเครื่องสวนหัวใจทั้ง single plane biplane มีเครื่องจี้ไฟฟ้าหัวใจ และห้องผ่าตัดหัวใจ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้รวดเร็ว ด้านทารกแรกเกิด มีกุมารแพทย์ทารกแรกเกิด สามารถดูแลทารกแรกเกิดที่มีน้ำหนักน้อย 500 กรัม ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ด้านการวินิจฉัย มีเครื่องมือที่ทันสมัย ได้แก่ เครื่อง CT 3 เครื่อง MRI 2 เครื่อง แมมโมแกรม 1 เครื่อง มีระบบ Total Lab Automation นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบบริการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ครอบคลุม สะดวก รวดเร็ว ได้แก่ เปิดบริการหอผู้ป่วยสุพรรณิกาสำหรับผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดจำนวน 24 เตียง และกำลังต่อเติมอาคารเพื่อขยายบริการเป็น 50 เตียง มีศูนย์เคมีบำบัดสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ศูนย์ไตเทียมให้บริการทั้งภายในและภายนอกโรงพยาบาล เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงง่าย มีศูนย์รับบริจาคอวัยวะ และกำลังพัฒนาเรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะ พัฒนาระบบสารสนเทศ เชื่อมต่อข้อมูลระบบต่างๆ เช่นระบบ Paperless การรายงานผลตรวจระบบนัดออนไลน์ ผ่าน BRH Connect มีระบบคิวผ่านตู้ Kiosk มีระบบจัดยากึ่งอัตโนมัติ สกรีนใบสั่งยาด้วยระบบ AI เชื่อมระบบฐานข้อมูลกระทรวงเรื่องการแพ้ยา เพื่อลดความคลาดเคลื่อน ลดระยะเวลารอคอย เป็นต้น พันธกิจที่ 2 สร้างเสริมสุขภาพชุมชนแบบบูรณาการครอบคลุมต่อเนื่อง สอดคล้องกับวิถีชุมชน โดยชุมชนมีส่วนร่วม โรงพยาบาลบุรีรัมย์มีการพัฒนาระบบบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ศูนย์แพทย์ชุมชนเขตเมือง 3 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์แพทย์ชุมชนสาขา 1 ริมละลม ศูนย์แพทย์ชุมชนสาขา 2 เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ศูนย์แพทย์ชุมชนสาขา 3 อบจ.เก่า เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการใกล้บ้าน สะดวกสบาย รวดเร็ว มีทีมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวร่วมให้บริการเสมือนโรงพยาบาลบุรีรัมย์ พัฒนาศูนย์แพทย์ชุมชนสาขา 1 ริมละลม เป็นซุปเปอร์ PCC มีเครื่องเอ็กซเรย์ กายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย ทันตแพทย์ พัฒนาศูนย์ตรวจสุขภาพ ให้บริการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการ มีการจัดกิจกรรมปลุกกระแสของการออกกำลังกาย มีสถานที่การออกกำลังกาย เพื่อให้บุคลากรและประชาชนหันมาสนใจการออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเครือข่ายโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข้มแข็ง เพื่อรับการส่งต่อผู้ป่วย ลดความแออัดในโรงพยาบาลบุรีรัมย์ พันธกิจที่ 3 ร่วมผลิตบุคลากรทางการแพทย์ตามมาตรฐาน โดยบุคลากรที่เชี่ยวชาญและใส่ใจผู้เรียน ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงพยาบาลบุรีรัมย์มีศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก เป็นสถาบันผลิตแพทย์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผลิตแพทย์ประจำบ้านสาขาอายุรศาสตร์ ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี และเป็นสถาบันหลักผลิตแพทย์ประจำบ้านสาขาศัลยแพทย์ เวชศาสตร์ครอบครัว มีการทำ MOU กับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ร่วมผลิตพยาบาล เป็นแหล่งฝึกงานของนักศึกษาสาขาต่างๆ มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อรองรับการขยายบริการด้านต่างๆ เช่น การผ่าตัดหัวใจ การผ่าตัดหลอดเลือด MIS และรังสีรักษาเป็นต้น เพื่อให้ทุกคนสามารถทำได้หลากหลายหน้าที่ เสริมสร้างความรักความผูกพันในองค์กร โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ สภากาแฟ การทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันเกิด เป็นต้น ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสาร และคณะผู้บริหารมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างต่อเนื่อง โดยสร้างศูนย์ Wellness Center มีธาราบำบัดที่บริเวณองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อให้เป็น sport center และรองรับการดูแลผู้สูงอายุ พัฒนาโรงพยาบาลบุรีรัมย์ 2 บริเวณเขากระโดง ใกล้ศาลากลางจังหวัด เนื้อที่ 295 ไร่ ให้เป็นโรงพยาบาลอำเภอเมือง 300 เตียง เพื่อช่วยลดความแออัดของโรงพยาบาล และเพิ่มการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ด้วยรังสีรักษากำลังก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก ผ่าตัด และบำบัดรักษา 6 ชั้น และอาคารผู้ป่วยใน 10 ชั้น ด้วยเงินงบประมาณ กำลังก่อสร้างอาคารพักเจ้าหน้าที่ และอาคารผู้ป่วยใน 60 เตียง ด้วยเงินบำรุง และดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างอาคารรังสีรักษา ด้วยเงินบำรุง คณะผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลบุรีรัมย์พร้อมแล้วที่จะพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย